การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนมายาธารสะพานรัก
ราตรี มินดา ลูกฟังนะ ต่อไปเนี้ย บริษัทนี้จะไม่ใช่ของบ้านเราอีกต่อไปแล้ว
นี่หมายความว่าครอบครัวของเราล้มละลายอย่างนั้นเหรอคะคุณพ่อ ใช่แล้วล่ะ ราตรี บริษัทนี้กลายเป็นของคนที่นั่งอยู่ตรงนั้น
พ่อเสียใจที่ต้องพูดแบบนี้ แต่พวกลูกต้องออกไปหางานทำกันเอง เพราะเราไม่เหลืออะไรกันแล้ว
ทำยังไงดีล่ะคะ พี่ราตรี
ไม่เป็นไร มินดาทุกอย่างจะโอเค อย่างน้อยเราก็ยังเหลือรถอยู่คันหนึ่ง
แล้วเราจะไปตะเวนหางานทำที่ไหนล่ะคะ
เอาจริง พี่เองก็ยังไม่รู้เลย ก็คงไปเรื่อยๆก่อนนั่นแหละ
ล้อเล่นน่ะ เมื่อกี้พี่ราตรีก็เห็นใช่ไหมคะ รถเราเจออุบัติเหตุ
ใช่ มินดา พี่ก็เห็น แต่นี่มันหมอกอะไรกัน อย่างกับวาร์ป น่าจะเป็นที่นี่ละวะ ไอ้จอนข้าจะไปที่นั่น เพราะชีวิตข้าไม่เหลืออะไรแล้ว แต่ที่จริงเอ็งไม่ควรตามมา
ไม่ได้เว้ย ไอ้ชัย เราเป็นเพื่อนกัน ข้าจะเปลี่ยนใจเองให้ได้
สะพานเนี้ยเป็นสะพานล่องหน ข้ามแม่น้ำอุสาราตรี
มีอยู่จริงเหรอวะเนี่ย แล้วถ้าเหยียบลงไป มันจะเป็นสะพานปกติหรือเปล่าอ่ะ ฟังนะไอ้ชัย ชีวิตแค่โดนทำร้าย แต่มันต้องไม่โดนทำลายสิวะเพื่อน
ไอ้จอนเอ็งก็น่าจะเข้าใจคนอกหักนี่ ไม่ว่าจะไปที่ไหนอ่ะในใจมันก็มีแต่ความทุกข์ มินดา ดูสิ สะพานงั้นเหรอ ตอนหมอกลงก็เลยไม่รู้ว่ามีอยู่
ดาว่ามันเป็นสะพานที่ทอดยาวแปลกๆนะพี่ราตรี พี่จะเดินไปจริงๆเหรอ
ไม่รู้สิ พวกเราเองก็ไม่มีจุดหมายที่จะไปอยู่แล้วนี่
บังเอิญจังเลยนะฮัน หนูทดลองที่เข้ามาร่วมเป็นตัวหลัก ชื่อจริงเขาชื่อเดียวกับนายเลยแฮะ
<laughs> ภาวลี แต่มันก็ต่างตรงที่ผมเป็นเจ้าของโปรเจกต์แล้วนะ ถ้าสำเร็จเราจะได้เงินสนับสนุนมหาศาล
<laughs> นั่นก็ใช่ แต่ด็อกเตอร์ไดมอนด์หุ้นส่วนของเราสั่งเอาไว้ว่า ถ้าไม่สำเร็จให้เก็บพวกหนูทดลองซะ
ไอ้ชัย เดี๋ยว มันร้อนจนตาลาย หรือว่าเป็นคนจริงๆวะ กลางสะพานนั่นน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยข้าเป็นโจร ชื่อฉายาคมมีดนิน ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน อยู่ๆก็มาโผล่ที่นี่อ่ะ แต่ทางที่ดีพวกเราไปด้วยกันจะดีกว่านะ เพราะมันเหมือนจะมีวิญญาณร้ายที่เคยฆ่ากันตายที่สะพานนี้
ไม่ล่ะ คุณไปของคุณเถอะ เพราะผมตั้งใจจะมาจบทุกอย่างที่นี่
ในที่สุดพี่ราตรีก็ยอมเดินกลับทางเก่า
ก็เรานั่นแหละ มินดา พี่เห็นว่าเธอกลัว จะออกไปจากสะพานแห่งนี้ได้ ก็ต้องมีความรักฉันหนุ่มสาว เท่านั้นแหละ มีความรัก เดี๋ยวสิ งั้นก็หมายความว่าอีกฟากหนึ่งของสะพานอาจจะยังมีคนอื่น
นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย ไหนจะไอ้สิ่งนี้ที่ผลักเราออกมา
อย่างนี้นี่เอง มานี่สิพวกเธอ ยังมีผู้ชายสองคนอยู่อีกฟากหนึ่งของสะพานจริงๆ เร็วเข้าเถอะ นี่มันเริ่มโพล้เพล้แล้วนะ
นี่คุณเป็นใครกันคะ คุณเองก็ถูกพามาที่นี่เหรอ
เดี๋ยวพี่ราตรีเขาดูไม่น่าไว้ใจ
แต่เราออกจากสะพานนี้ไม่ได้นะมินดา มันมีทางเดียวคือต้องตามเขาไป
นี่ฉันถามคุณหน่อยสิ คุณรู้หรือเปล่าว่าเสียงหัวเราะนั่นมันคือคนหรือว่าผี
<laughs> ข้าก็ไม่แน่ใจหรอก แต่ข้าคิดว่ามันอาจจะเป็นผีก็ได้
นั่นคือผู้ชายที่คุณพูดถึงหรือเปล่าคะ คือว่าคุณคะ มันเหมือนมีม่านพลังอะไรบางอย่างทำให้เราออกจากสะพานนี้ไม่ได้ แต่ที่ฉันรู้มาคือเราต้องมีความรัก นี่คุณอย่ามาล้อเล่นนะ คิดว่าเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์หรือไง เจอเจ้าชายปุ๊บก็จะแต่งงานเลยอะ ฟังนะ ผมน่ะอยากจะสู่ขิตอยู่ที่นี่ อะไรกันเนี่ย ไอ้แสงบ้านั่น มันผลักพวกเราเข้าหากัน แล้วมันก็หายไปเลยอะ
เฮ้ยเฮ้ยแต่ใดๆคือพวกเองก็ดูจะฟินนี่หว่า ข้าถอนคำพูดทันไหม มันเป็นผีหรือว่าบริษัทจัดหาคู่กันแน่ เอาล่ะข้าตกปลามาได้ มีให้กินแค่นี้แบ่งๆกันไป
คุณไม่รู้จริงๆหรอว่าใครเป็นคนบงการเรื่องนี้น่ะ
เฮ้ยข้าไม่รู้ ข้าแค่มาปล้นแถบนี้ ข้าเข้าใจว่ามันคือสะพานผีสิง
ถึงจะเป็นโจรแต่ก็ขอบคุณนะคะ ที่คอยช่วยเหลือพวกเราน่ะ คุณพิชัย คุณตักก่อนได้เลยค่ะ นี่คุณแกะเนื้อปลาเอาไว้ ไม่ได้จะกินเองงั้นเหรอ ราตรีทำไมทำแบบนี้ก็ผมบอกแล้วว่าผมจะสู่ขิด พูดอะไรอย่างนั้นคะ พรุ่งนี้ได้ไหม พรุ่งนี้ค่อยขิด ให้ตาย นี่คุณล่อลวงผมด้วยคำว่าพรุ่งนี้มาหลายวันแล้วนะ แล้วมันจะกี่พรุ่งนี้กัน
คุณจรทวินคะ รู้สึกว่าร้ายเนี่ยมันจะกลายเป็นดี เหมือนจะมีต้นรักงอกขึ้นมาตรงนั้น
<laughs> ตรงนี้ก็มีนะครับ คุณมินดา
เฮ้ย นี่ข้ามาทำอะไรที่นี่ ข้าเติมเน็ตมานั่งดูเขารักกันอย่างนั้นเหรอวะ แต่จากจดหมายแล้วก็ค่าจ้างที่ลอยน้ำมา มันทำให้ข้าได้รู้แล้วว่านี่คือโปรเจกต์หนึ่ง
ครับ มันคือการรณรงค์ให้ชาวเมืองซากุระแต่งงานแต่งการมีครอบครัวนะครับ
ฉันกลัวจนแทบลมใส่ที่แท้เป็นโปรเจกต์เพราะอัตราการเกิดของเด็กน้อยลงนี่เอง
ดีแล้วครับที่รักกันเพราะไม่อย่างนั้น อ๋อไม่มีอะไรหรอกครับ
ไม่เอา อย่าเพิ่งเป็นลมสิ ราตรี สิ่งเดียวที่ผมอยากจะให้คุณเป็นตอนเนี้ยคือเป็นเจ้าสาวของผม
และทางนี้ก็เช่นเดียวกันครับ คุณมินดา
แหมแหมได้ทั้งเงินรางวัล แล้วก็คุณฝาชี
เฮ้ย คนเราเนาะตอนแรกบอกไม่เอาไม่เอา ข้าคนนึงละที่จะไม่ฝักใฝ่เรื่องความรัก แต่อยากให้รู้ไว้นะ คงมีแต่โจรที่รักจริง
ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย